สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง Nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ มาถึงดวงความรักค่ะ ให้กับชาวธาตุดินนะพฤษภกันย์มกรประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมแล้วนะคะ เริ่มต้นครึ่งปีหลังกันมาดูความรักของคุณกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะ ทุกสถานะนะโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็มีคู่ก็ได้สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะ ช่องเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงกับของไทย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุดินพฤษภกันย์มกรหรือเปล่าเช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปนะคะ ถ้าใช่คลิปนี้เป็นของคุณ แต่ว่าถ้าไม่ตรงแปลว่าราศีที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยนะ ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อน ว่าตรงมากน้อยแค่ไหน แต่ถ้าอยากจะดูราศีแบบไทยร่วมด้วย ก็สามารถทำได้นะ ลองเปิดใจดูนะ คลิปแบบนี้เป็น general reading ทำให้คนหมู่มากนะคะ พลังงานอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือดูเป็นแนวทางดูเป็น entertainment เฉยๆเนอะ happy happy เนอะแต่ถ้าอยากจะดูเจาะลึกเป็นดวงของเราเองก็จำเป็นต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ แต่ถ้าเกิดใครรู้เวลาเกิดเป๊ะๆนะเปิ้ลก็แนะนำอีกอย่างหนึ่งคือหาลัคนาค่ะ ช่องเปิ้ลจะเน้นลัคนากับวันเกิดสองอย่างนะ ตามไปหาได้เปิ้ลมีสอนหาลัคนาอย่างง่ายเอาไว้ให้นะ เน้นลัคนากับวันเกิด ส่วนอื่นๆจะเป็นดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือราศีแบบไทย อยากจะดูควบคู่ประกอบกันด้วยก็สามารถทำได้นะไพ่ที่เราจะใช้มีสี่สำรับเหมือนเดิม Character Motion Card อันนี้ very rare แล้วนะ ใกล้จะหมดเต็มที ใครอยากได้กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ แล้วก็ Tarot นะ Love Story Oracle นะคะ แล้วก็ไพ่คู่บุญอะมาดูกันค่ะ คนธาตุดินนะพฤษภกันย์มกรไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะหนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมไพ่คู่บุญอยากจะบอกคุณว่า มาธาตุดินนะพฤษภกันย์มกรไพ่บอกว่า เลือกเหรออ่ะอาจจะมี choice อะไรเข้ามาหรือเปล่าช่วงนี้อาจจะมีเสน่ห์หรือมันอาจจะมี option อะไรเข้ามาให้คุณเลือกต่างๆก็ได้ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักคุณก็น่าจะมีเสน่ห์ต้องเลือกเนาะหรือบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องเลือกระหว่างการงาน การเงินความรักแบบนี้ก็ได้นะหรือคุณอาจจะมีคนห้อมล้อมมีอะไรต้องจัดการเยอะก็เป็นไปได้เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเลือกอันนี้เนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับคุณยังไงบ้างแต่ละสถานะอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้เนาะอ่ะเรามาเริ่มกันที่ Character Emotion ค่ะ มาดูอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้ก่อนว่า อารมณ์คุณจะเป็นไงจะ stable ไหมหรือว่าจะอ่อนไหวนู่นนี่อะไรยังไงนะคะหนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมค่ะ คนธาตุดินพฤษภกันย์มกรความรักของคุณนะพลังงานจะเป็นยังไงไพ่บอกว่าหัวโบราณอ่ะเป็นธรรมดาของคนราศีธาตุดินนะอุ๊ยจูบเก่งด้วยเหรอ เลือกเยอะเลือกมากโอ้ตามสไตล์เลยสายเปย์อ่ะแล้วก็ปากจัดด้วยเหรอ จูบเก่งแล้วก็ปากจัดด้วยนะ แล้วก็นอนดึกอะช่วงนี้อาจจะนอนไม่ค่อยหลับมีอะไรที่ต้องคิดเยอะป่ะเนี่ยมันมีเรื่องเยอะเรื่องมากมีนอนดึกอะไรเงี้ยเปิ้ลมองว่าในเรื่องของหน้าที่การงานใดๆหรืออะไรเงี้ยช่วงเนี้ยอาจจะแบบทุกๆเรื่องนะคุณอาจจะต้องเจอคนเยอะอาจจะต้องมีเรื่องให้คิดเยอะๆทำให้คุณนอนไม่ค่อยหลับก็ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรเลยนะเปิ้ลมองว่ามันอาจจะมีเหตุให้คุณต้องแบบคิดนู่นคิดนี่จัดการอะไรต่างๆเลือกไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงินได้ทั้งหมดอันนี้ก็ต้องทำใจสบายๆเนอะพยายามปล่อยวางบ้างเพราะไม่งั้นคุณอาจจะพักผ่อนไม่พอเป็นไปได้นะมันอาจจะเป็นเรื่องงานด้วยก็ได้เพราะว่ามันมีปากจัดเนอะอะไรอาจจะไม่ค่อยได้ดั่งใจไม่ถูกใจอะไรเงี้ยเป็นไปได้ในเรื่องความรักถ้าคุณโสดอยู่เป็นคิดว่าคุณไปโฟกัสในเรื่องงานเนอะเพราะว่าคุณยังเลือกเยอะเลือกมากอยู่แล้วก็มีอะไรให้คุณคิดเยอะมันไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้ามานะอาจจะมีคนเข้ามาแต่คุณก็แบบยังแบบเออคนนี้มีข้อดีอย่างนึงอีกคนนึงมีข้อดีอีกอย่างนึงก็ยังไม่เลือกยังคิดไม่ได้ยังคิดไม่ตกอะไรแบบนี้เนอะแล้วก็เป็นคนที่แบบเนี่ยมันมีหัวโบราณกับเลือกเยอะด้วยแปลว่าคุณค่อนข้างจะต้องใช้เวลาในการเลือกคนที่จะเข้ามาเป็นคู่ของคุณแน่นอนนะส่วนคนที่มีคู่มีแฟนแล้วหรือว่ามีคนคุยเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งเพราะมันมีปากจัดเนอะคือจูบเก่งก็จริงแต่ก็ปากจัดด้วยนะแปลว่ามันอาจจะมีการถกเถียงพูดคุยกันค่อนข้างเยอะถ้าเราแปลงจากการปากจัดเนอะจากการทะเลาะเนอะเป็นการพูดคุยกันคุณก็อาจจะมีเสน่ห์ออดอ้อนเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ปากให้เป็นประโยชน์ค่ะในการที่เราจะทำให้ความรักมันแช่มชื่นแทนที่จะมาทะเลาะเบาะแว้งกันนะเปิ้ลคิดว่าทุกอย่างก็จะโอเคถ้าเราใช้ปากออดอ้อนนะแฟนเราก็อาจจะเปย์เราเห็นปะอาจจะซื้อของซื้อของให้เงินเราอาเป็นไปได้หรือตัวเราเองอาจจะต้องเป็นคนให้แฟนก็ได้เนอะแบบบางทีทะเลาะเบาะแว้งกันแล้วต้องไปง้ออ่ะอันนี้ก็ต้องมีเหมือนกันอ่ะก็ต้องระมัดระวังนะแต่มันจะเกี่ยวข้องกับคำพูดคำเจรจาค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราใช้ปากปากเป็นเอกนะเออเพราะฉะนั้นเราใช้ปากในทางที่ดีทุกอย่างก็จะมีผลลัพธ์ในทางที่ดีแต่ถ้าเกิดเราใช้ผิดเราใช้อารมณ์นู่นนี่นั่นก็จะเป็นปัญหาได้เหมือนกันนะคะและนี่คือพลังงานของคนธาตุดินก็แล้วกันนะพฤษภกันย์มกรเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะลิงก์กับแต่ละสถานะยังไงบ้างนะมาเริ่มกันที่คนโสดก่อนคนโสดธาตุดินพฤษภกันย์มกรนะจะโสดสนิทหรือโสดมีคนกิ๊กกักแอบชอบอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนะคะความรักของคนธาตุดินคนโสดนะจะเป็นยังไงบ้างไพ่ออกมาบอกว่า Empress อ่ะรักตัวเองดี happy ดีดานะไม่ได้มีปัญหาอะไรสิบไม้โหงานเยอะงานยุ่งมากๆนะเหนื่อยล้ามากนะเนี่ยมันอาจจะมีอะไรให้คุณต้องเครียดเยอะจริงๆนะคนโสด The Star มีเสน่ห์จริงๆอ่ะ หกถ้วยนะคะแล้วก็ Hermit นะแล้วก็ไพ่สองไม้ <laughs> นะอ่ะโอเคคนโสดมันก็ยังยืนยันความโสดของคุณอยู่นะคุณอาจจะเลือกเยอะเลือกมากอยู่จริงๆอ่ะยังแบบยังรอคอยคนที่ใช่อยู่ยังมีความหวังอยู่บางคนอ่ะโสดมากๆนะอยากมีแฟนใช่ไหมเราก็อาจจะไปขอพรไปมงไปมูอะไรแบบนี้ก็ได้มันไม่ใช่ว่าไม่มีคนเข้ามาแต่คุณก็แบบยังรออยู่อ่ะเออยังรอคนที่ใช่อยู่บางคนก็รอคนเก่าด้วยนะเออมันมีไพ่หกถ้วยเปิ้ลมองว่าบางคนก็รอเนื้อคู่รอคนที่ใช่จริงๆเลยหรือบางคนก็ รอคนที่แบบอยู่ในใจอ่ะบางทีเรามีคนในใจนะเรามีความหวังกับคนคนนี้แต่ว่าด้วยสถานการณ์ใดๆก็ตามความสัมพันธ์คุณยังไม่คืบหน้าเนอะเพราะคุณมาดูคนโสดคุณก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขไปเนอะไพ่ Empress ก็แปลว่ากลับมารักตัวเองก่อนค่ะกลับมาดูแลตัวเองกลับมาเสริมสวยเสริมหล่อพัฒนาตัวเองอะไรต่างๆนานาและทุกอย่างมันจะโอเคช่วงนี้เปิ้ลคิดว่าคุณอาจจะยังไม่ค่อยอยากจะคุยกับใครเยอะเนอะถ้าเกิดคุณมีคนในใจนะคุณก็รอแค่คนเดิมนั่นแหละถ้ามันมีคนเข้ามาคุณก็แบบอาจจะไม่ได้สนใจไปโฟกัสในเรื่องงานมากกว่าเพราะการงานค่อนข้างจะเยอะค่อนข้างจะหนักค่อนข้างจะหน่วงเปิ้ลถึงบอกว่าคนโสดอ่ะคุณอาจจะไปโฟกัสที่งานแล้วก็คิดเยอะคิดมากในเรื่องงานอาจจะมีความเหนื่อยล้าเนอะงานมันเหมือนแบบสิบไม้อ่ะมันคือประดังประเดมีอะไรต้องรับผิดชอบเยอะคุณก็จะไปโฟกัสในสิ่งเหล่านั้นมากกว่าที่จะสนใจในเรื่องของความรักนะอันนี้สำหรับคนโสดสนิทเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันถ้ามีคนเข้ามาก็จะเข้ามาจากหน้าที่การงานแหละแต่คุณก็อาจจะยังไม่ค่อยอยากคุยด้วยหรือเป็นคนเก่าๆกลับมาพูดคุยกับคุณก็ได้อะถ้าเป็นคนเก่าเปิ้ลคิดว่าคุณจะคุยเนาะแต่ว่ามันก็อาจจะยังเป็นแนวมิตรแนวเพื่อนอาจจะยังไม่ได้ขยับความสัมพันธ์อะไรไปเท่าไหร่นะเพราะเปิ้ลมองว่ามันก็เป็นเหมือนแบบเออกัลยาณมิตรผูกพันกัน happy ดีดาแล้วคุณเองก็ยังรักตัวเองอยู่คือเออโสดก็ดีกว่าถ้าเกิดมีแล้วมันไม่ดีฉันก็ไม่เอามีความเลือกเยอะเลือกมากจริงๆเพราะไพ่ Hermit เนอะเป็นไพ่ราศีกันย์ที่ชัดเจนแล้วไพ่เลือกเยอะเลือกมากของไพ่ Character Emotion Card ก็ออกมาซ้ำซ้อนอีกนะว่าโอเคน่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คนธาตุดินเนี่ยค่อนข้างจะไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์โสดฉันก็โสดสวยหล่อและรวยมากได้ทำงานหาเงินใช้ชีวิตไปแล้วก็มีอะไรต้องจัดการเยอะด้วยเพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่รีบในความรักความสัมพันธ์กับอีกกรณีหนึ่งถ้าเรามีคนในใจเนอะเรายังรอคนเก่าอยู่เลยค่ะเรายังคิดถึงคนเก่าๆเรายังรอคอยเรายังไม่ move on เนอะเรายังรู้สึกว่าเรายังมีความหวังความสัมพันธ์นี้อยู่แล้วก็ยังอยากไปต่อเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันมีคนอื่นเข้ามาแน่นอนคุณก็จะรู้สึกว่าคนอื่นก็อาจจะยังไม่ได้สามารถมา ชนะคนในใจคุณได้คุณก็เลยแบบอาจจะไม่โฟกัสใครคุณก็มีคนในใจเก็บไว้แล้วคุณก็ไปทำงานหาเงินอะไรของคุณไปก็เป็นไปได้เหมือนกันนะถ้าเกิดอยากลองเปิดใจก็เปิดใจได้แต่เปิ้ลมองว่าภารกิจหน้าที่อะไรของคุณมันค่อนข้างเยอะสิบห้าวันนี้คุณคงหมกมุ่นกับเรื่องงานซะมากกว่าในเรื่องความรักถ้าจะมีคนเข้ามาก็จะเป็นคนเก่าๆเพื่อนเก่าแฟนเก่าคนคุยเก่าคนรู้จักเก่าๆแวะเวียนมาพูดคุยทักทายมากกว่าอาจจะเป็นทักทายในเรื่องงานธุระปะปังหรือเป็นเรื่อง ความรักความสัมพันธ์ได้ทั้งหมดแต่เปิ้ลคิดว่าคุณจะไม่รีบเลยค่ะเพราะคุณดูยังไม่พร้อมในเรื่องความรักขนาดนั้นนะคะอ่ะเรามาดูกัน Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบคนโสดธาตุดินนะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณเอ่ย ไพ่บอกว่า rejection อ่ะคนเก่าๆคุณยังรอคอยคนเก่ากลับมาเป็นไปได้นะคะว่าจะมีคนเก่ากลับมาเป็นเพื่อนเก่าก็ได้คนคุยเก่าแฟนเก่าก็ได้แต่พอกลับมาแล้วมันยังมีความไม่ชัดเจนยังมีความไม่แน่ใจยังมีความกังวลอยู่เนาะเปิ้ลก็คิดว่าคุณก็จะมีระยะแล้วคุณก็จะไม่รีบในความสัมพันธ์ถ้าเกิดเป็นกรณีคนเก่ากลับมานะแต่ถ้าเกิดว่าเราเพิ่งอกหักเสียใจหรือว่าเราผิดหวังเสียใจในเรื่องความรักไปคุณก็จะแบบเหมือนพยายามจะ move on จากความสัมพันธ์แล้วไปโฟกัสไปมีไฟกับในเรื่องของหน้าที่การงานมากกว่าเนอะอะไรที่มันผ่านไปแล้วเปิ้ลก็คิดว่าให้มันผ่านไปค่ะให้มันเป็นอดีตไปเนอะแล้วเราอยู่กับปัจจุบันอยู่กับตัวเองแล้วก็โฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานก็จะดีกลับมารักตัวเองนี่คือเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับพลังงานของคุณนะเปิ้ลมองว่า ดีนะคะเออแล้วเดี๋ยวเราว่ากันใหม่ตอนครึ่งเดือนหลังค่ะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้างมีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะนะคะธาตุดินพฤษภกันย์มกรนะคะความรักของคุณจะเป็นยังไงเอ่ยธาตุดินนะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะจะได้พัฒนาอะไรยังไงไหมในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดินนะคะ สามดาบเหรอ อะไรกันเนี่ยขึ้นมาก็สามดาบเลยคิงถือเหรียญ คิงถือดาบอุ๊ยคนเยอะจัง The Fool The Sun ว้าว แล้วก็ Queen ถือดาบอุ๊ยมีไพ่คู่ขึ้นมาด้วยอ่ะ มีไพ่คู่ขึ้นมาด้วยอ่ะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะเป็นไปได้นะอย่างที่เปิ้ลบอกมันมีคนเยอะ <laughs> มันก็อาจจะต้องเลือกจริงๆด้วยเนอะถ้าเราเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องรักสามเศร้าค่อนข้างเด่นมากอาจจะมากกว่าสามเศร้าอาจจะเป็นสี่เศร้าก็ได้ทั้งหมดเนอะถ้าเกิดเราไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องเลือกก็ต้องบอกว่ามันยังมีความไม่ชัดเจนเนอะไพ่ The Fool ขึ้นมาแปลว่ามันยังไม่มี commitment มันยังไม่สามารถแก้ปัญหาตัดสินใจอะไรได้เนอะแล้วมันมีไพ่ The Sun คืออยู่แล้วมันมีความสุขนะหมายถึงว่ากับคนคนนี้ที่เราคุยกับเขาว่ามันมีความสุขคุณมีคู่แล้วคุณมาถามถึงอีกคนนึงที่เป็นคนคุยก็ได้หรือคุณเป็นคนคุยกับคนคนนี้แล้วเขามีคู่แล้วก็ได้หรือใดๆเนอะมันมีหลายคนในความสัมพันธ์มันเป็นไปได้สูงว่ามันจะเป็นรักเผื่อเลือกนะคะไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะมีคู่แล้วหรือไม่ก็ตามเนอะแต่ว่าคุยกันแล้วมีความสุขแต่ก็ต้องให้อิสระแก่กันเนอะทำใจสบายๆค่อยๆคุยไปถ้าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นรักเผื่อเลือกแต่ว่ามันไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่มีแฟนแล้วเปิ้ลมองว่าค่อยๆคุยกันไปได้ไม่ต้องเร่งรีบนะถ้าตราบใดที่เราคุยแล้วเรามีความสุขอ่ะเราก็ค่อยๆคิดทบทวนแล้วกันเนอะว่าคนไหนจะโอเคคือพลังงานมันยังเป็นพลังงานของการโสดอยู่เนอะไพ่ The Fool เป็นไพ่ของการที่ไม่มี commitment ค่ะคุณคุยกับคนคนนี้ได้นะค่อยๆคุยไปถ้ามีหลายคนคุณก็เลือกไปได้ค่ะว่าคุณอยากจะเลือกคนไหนเพราะเปิ้ลมองว่าสุดท้ายแล้วคุณจะคิดออกค่ะว่าคนไหนคือคนที่ใช่นะถ้าเกิดว่าตัวเราเองโสดเนาะแล้วเราไปคุยหลายๆคนแล้วเราก็แบบดูๆแล้วต่างคนก็ต่างโสดหมดคือมีหลายคนในความสัมพันธ์อ่ะคุณต้องเลือกใช่ไหมเดี๋ยวคุณจะเลือกได้ค่ะภายในช่วงสิบห้าวันนี้มันจะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าคนไหนที่ดูน่าสนใจแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ฟันธงชัดขนาดนั้นนะเพราะอีกคนหนึ่งสมมุติถ้าคุณไม่เลือกเนอะคุณอาจจะกลายเป็นว่าโอเคคุณมีเบอร์ในใจแล้วว่าคุณอยากจะเลือกคนนี้แต่ว่าคนนี้คุณก็ยังอยากจะเก็บไว้อะไรเงี้ยเออก็เป็นไปได้ก็คุยคุยไปแบบคุยเล่นคุยหัวอะไรแบบนี้ได้เนอะแต่ยังไม่ได้เห็นถึงความจริงจังเท่าไหร่คุยแล้วมีความสุขสนุกสนานก็คุยไปนะคะบางคนเคยผ่านความผิดหวังเสียใจมาพอเรามาเริ่มต้นพูดคุยกับใครเราก็เลยไม่กล้ารีบในความสัมพันธ์ค่ะเพราะว่าเรากลัวเราจะเจ็บอีกเนาะเพราะว่าเปิ้ลยังรู้สึกว่าคุณยังมีความเจ็บปวดยังไม่พร้อมขนาดนั้นในการที่จะมีความสัมพันธ์แบบจริงจังบางคนก็รู้สึกว่าเออเราคงไม่สามารถมีความรัก แบบที่มั่นคงได้จริงๆอ่ะเพราะฉะนั้นเราคุยเล่นแบบนี้ไปดีกว่าไม่คิดเยอะคิดมากก็น่าจะ happy มากกว่าอะซึ่งมันก็บอกว่าคุณก็สามารถคุย happy แบบนี้ไปก่อนได้เช่นกันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ในรักสามเศร้าเนาะไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วเนี่ยถามว่าเขาชอบเราไหมมันก็ต้องบอกว่าเออมันก็มีความชอบนะแต่ว่าด้วยความว่ามีคู่มีแฟนแล้วเนาะมันก็ขยับความสัมพันธ์อะไรไม่ได้เนาะมันก็อาจจะต้องประคับประคองแล้วก็แบบพากันไปแบบเนี้ยเป็นสามเศร้าแบบเนี้ยว่าไม่เห็นว่าความสัมพันธ์นี้มันจะขยับหรือมันจะมีการเปลี่ยนสถานะยังไงแต่คุณก็ยังมีความสุขกับการพูดคุยกับเขาอยู่เปิ้ลก็มองว่าคุณก็คงจะไปต่อแบบนี้เนี่ยแหละเนาะถ้าเป็นสามเศร้าอ่ะมันก็คือจะพยุงกันไปแบบนี้แล้วก็ยังพูดคุยกันแต่ว่ามันจะไม่มีการขยับเขยื้อนสถานะเพราะคุณรู้อยู่แล้วค่ะว่าถ้ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคู่อ่ะมันจะยังไม่ได้เลิกกันแล้วก็จะยังไม่ได้มาคบกับเราหรือใดๆก็ตามนะคะนี่คือ energy ของคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็แล้วกันแนวโน้มมันเป็นแบบคนหลายคนในความสัมพันธ์มากกว่าที่จะแบบโสดแล้วมาคุยคุยกันเนาะแต่ถ้าเกิดโสดแล้วมาคุยคุยกันก็แน่นอนคือไม่รีบเนาะคนคุยก็เลยจะมีสถานะของของการที่แบบไปเรื่อยๆชิลๆสบายๆไม่เร่งรีบอะไรเงี้ยเพราะว่ายังกลัวยังกลัวผิดหวังอยู่ยังแบบรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะยัง ไม่พร้อมอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะอ่ะต่อมา Love Story Oracle ค่ะหนึ่งใบให้คนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดินนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดิน อ่า chemistry เห็นปะมันมีเคมีนะคุณมีเสน่ห์คุณจะมีคนเข้ามาหลายหลายคนเนี่ยเป็นคนที่ตัวเราเองนี่แหละที่เป็นคนมี choice และมีตัวเลือกเนาะเราก็เหมือนแบบเราอาจจะมีคนหนึ่งในใจแล้วล่ะว่าคนนี้เราจะเลือกแต่คนอื่นเข้ามาคุณก็คุยไงคือมันไม่รู้สึกว่าคุณปิดกั้นนะและคุณก็อาจจะแบบดูดูไปก่อนยังไม่อยากจะเร่งรีบกลัวผิดหวังกลัวอกหักอะไรอย่างงี้เนาะมันก็เลยเป็นพลังงานของการที่แบบเบาๆไปก่อนยังไม่อยากจะกดดันจริงจังอะไรในชีวิตมากแต่ว่ามีความสุขก็พอมันก็มองว่า energy อย่างนี้ก็ดีเนาะจนกว่าเราจะมั่นใจในความสัมพันธ์แล้วเราค่อยสานสัมพันธ์เนาะแต่มันมีไพ่คู่ขึ้นมาเปิ้ลก็มั่นใจว่าหนึ่งในนั้นนะถ้าเกิดคุณได้พูดคุยสานสัมพันธ์กับใครในช่วงจังหวะเวลานี้คนคนนี้ก็อาจจะเป็นคนที่ใช่ของคุณก็ได้แต่แค่อย่าไปรีบเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าคุณไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้วอ่ะก็ต้องบอกค่ะว่าถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกว่าเขาเป็นคู่ของคุณก็ตามมันมีเคมีเข้ากันนะแต่มันก็อาจจะยังขยับอะไรได้ยากก็ต้องอดทนไปก่อนนะคะจังหวะเวลานี้ก็ไม่ใช่จังหวะที่ดีในการจะสานสัมพันธ์หรือพัฒนาความสัมพันธ์ใดๆของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนธาตุดินนะคะต่อมาคนมีคู่มีแฟนแล้วบ้างธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรนะคะคนมีคู่คือคนมีแฟนแล้วหรือว่าจะแต่งงานแล้วก็ได้นะคะ energy ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนะคะความรักของคุณจะเป็นยังไงเอ่ยคนธาตุดินพฤษภกันย์มังกรที่มีคู่นะ คนมีคู่ค่ะคิงถือไม้โฟกัสในเรื่องหน้าที่การงานจริงๆ The Moon มีความวิตกกังวลนะคะ The Lovers ว้าว เด็กถือถ้วย สามถ้วย แล้วก็ห้าไม้อะ ความรักความสัมพันธ์มีความสับสนนะเออคนมีคู่ธาตุดินน่ะคุณอาจจะมีเสน่ห์ในช่วงจังหวะเวลานี้นะเปิ้ลก็มองว่าคุณอาจจะแบบสับสนในตัวเองว่าเอ้ยฉันควรจะไปสานสัมพันธ์กับคนใหม่ดีไหมคือมันมีคนเข้ามานึกออกปะแล้วมันอาจจะทำให้คุณลังเลกับความสัมพันธ์กับคู่ของคุณก็ได้ถ้าความสัมพันธ์กับคู่ของคุณเนี่ยมีปัญหาเออเราอาจจะรู้สึกว่าไอ้คนใหม่ที่เข้ามามันมาเติมเต็มเราหรือเปล่านู่นนี่นั่นแล้วเราก็อาจจะอยากสานสัมพันธ์กับเขาเป็นไปได้เปิ้ลยังไม่เห็นว่าคุณเลือกนะแปลว่าถ้าเกิดคุณมีแฟนแล้วแล้วอยู่ๆมันมีคนนึงเข้ามาที่ทำให้คุณ spark joy ทำให้คุณรู้สึกโอ้แบบมีเสน่ห์เหลือเกินเข้ามาดีกับคุณเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณก็อาจจะยังทะเลาะกับตัวเองอยู่นะในช่วงสิบห้าวันนี้ว่าจะยังไงดีมันมีไพ่ The Moon กับไพ่ห้าไม้เปิ้ลมองว่า มันยังเป็นความสัมพันธ์ที่คุณสับสนว่าจะยังไงบางคนทะเลาะกับแฟนไงแล้วมันก็เลยทำให้มีช่องว่างให้มีบุคคลอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์เป็นไม่ได้แล้วเราก็เลยเลือกไม่ได้เนาะก็ต้องบอกว่ามันคล้ายๆคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเหมือนกันถ้าเกิดว่า มีคนมากกว่าสองคนเนอะอยู่ๆเราไปเอาใครเข้ามาในความสัมพันธ์แล้วมันก็จะเริ่มพัฒนาการละแล้วก็กลายเป็นเรื่องปวดหัวแล้วเพราะเราเลือกไม่ได้ว่าจะยังไงดีถ้าไม่ใช่เราก็อาจจะเป็นคู่ของเราก็ได้ที่มีเสน่ห์ค่ะแล้วก็ไปดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์หรืออาจจะมีอีกคนนึงในความสัมพันธ์ก็ได้ซึ่งก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดคุณจับได้หรือใดๆมันก็มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือบางทีมันไม่ได้เป็นการจับได้นะแต่เรามีความระแวง เรารู้สึกว่าเอ้ยหรือว่าเขาจะมีคนอื่นนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้เนอะแล้วทำให้เราต้องไปทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยความหึงหวงใดๆอ่ะ ก็เป็นไปได้อะก็ต้องบอกว่าใจร่มๆนะถ้าเกิดเรารู้สึกตังหงิดตังหงิดว่าแฟนเราจะมีคนอื่นหรือเปล่าดูดีๆก่อนอย่าเพิ่งไปชวนทะเลาะนะคะบางทีมันเป็นการคิดเยอะคิดมากของคุณมากจนเกินไปก็ได้บางทีมันอาจจะเป็นแค่เพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นคนในที่ทำงานอะไรต่างๆเป็น connection สังคมเฉยๆไม่ได้มีอะไรก็ได้เราจะได้ไม่ต้องไปทะเลาะกับเขาจนทำให้มันมีปัญหาบานปลายนะแต่ถ้าเกิดว่าโอเคมันเป็นความจริงแล้วว่าเขาไปคุยกับคนนู้นคนนี้แล้วมันมีคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์จริงๆเนี่ยเปิ้ลก็มองว่าคุณก็ยังตัดสินใจไม่ได้หรอกเปิ้ลไม่ได้เห็นว่าคุณอยากเลิกกับแฟนคุณเนาะอยู่ๆคุณจะแบบว่าเออเธอไปกับอีกคนนึงเลยฉันเลิกกับเธออะไรเงี้ย มันก็ยังมีความรักอยู่ตรงนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าพยุงกันไปยังตัดสินใจไม่ได้ถ้าเขาต้องเลือกเขาก็ยังเลือกไม่ได้ถ้าคุณต้องเลือกคุณก็ยังเลือกไม่ได้มันก็อีหลักอีเหลือแบบนี้ไปนะอันนี้คือเฉพาะกรณีที่แบบมีความสัมพันธ์อื่นเข้ามาในความสัมพันธ์นะแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีคุณไม่ต้องนอยค่ะอันนี้มันไม่ใช่ดวงของคุณเนาะแต่เปิ้ลมองว่ามันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกับตัวเองอาจจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องอะไรก็ได้แต่ว่ามันจะมีการเจอเจอคนค่อนข้างเยอะนะและคุณก็จะมีเสน่ห์ด้วยถ้าเกิดคุณระมัดระวังตัวหรือวางตัวดีในเรื่องของหน้าที่การงานเฮ้ยเรากับแฟนรักกันดูดดื่นปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรคนที่เข้ามาคือเป็นเรื่อง connection สังคมการงานต่างๆเนี่ยสามารถเป็นมิตรเป็นเพื่อนได้แต่ว่าก็มีระยะหรือว่าวางตัวดีๆก็แล้วกันจะได้ไม่มีปัญหากับแฟนเนอะเป็นการให้เกียรติคู่ของเราด้วย รวมถึงคู่ของเราเหมือนกัน ถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเออเขาแบบมี connection สังคมอะไรของเขาเนี่ยเราก็อาจจะต้องบอกเขานิดนึงเหมือนกันนะว่าเออแบบนี้ไม่ชอบนะเธอแบบสนิทกับคนนี้มากเกินไปหรือเปล่านู่นนี่นั่นถ้าเกิดเขาเนี่ยจริงใจเขาไม่ได้มีอะไรเปิ้ลก็คิดว่าเขาก็จะวางตัวเว้นระยะให้กับเราเช่นกันเนาะแต่ถ้าเกิดเขาไปคิดอะไรหรือเขาไปมีอะไรเนี่ยแปลว่าเอออันนี้ก็ต้องตังหงิดใจหรือว่าต้องมี red flag แล้วว่าเอ้ยอะไรยังไงหรือเปล่าทำไมฉันบอกว่าฉันไม่ชอบแล้วเธอยังไปคุยกับคนคนนี้อีกอะไรแบบนี้เนาะใดๆก็ตามก็เป็นพลังงานของการมีเสน่ห์คือมีเสน่ห์ถ้าเป็นคนโสดอ่ะมันก็ดีถูกปะแต่พอเป็นคนมีคู่อ่ะมันก็จะปวดหัวเล็กน้อยนะก็เป็นกำลังใจให้ไม่ต้องนอยจนเกินไปค่ะเปิ้ลไม่ได้คิดว่า energy นี้จะเป็นของทุกคนนะแค่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์และมีรักสามเศร้าหรือมีบุคคลเข้ามาในความสัมพันธ์มากกว่าอาจจะเป็นคุณหรือคู่ของคุณก็ได้แต่ถ้าเกิดใครรักกันดูดดื่มไม่ได้มีปัญหาอะไรอันนี้ก็ไม่ใช่ดวงของคุณนะก็ทิ้งไว้ตรงนั้นได้เลยนะคะต่อมา Love Story Oracle บ้างหนึ่งใบให้คนมีคู่ธาตุดินนะคะไพ่อยากจะแนะนำอะไรให้คนมีคู่ธาตุดินในช่วงจังหวะเวลานี้คะหนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนะคะคนมีคู่ธาตุดินไพ่บอกว่า fun มีความสุขเออบางทีคนที่เข้ามามันไม่ได้มีอะไรนะอาจจะคุยเล่น connection แบบหวานเสน่ห์อะไรเฉยแต่ถามว่าจริงจังไหมก็อาจจะไม่ได้จริงจังถ้าเราแบบ หลับตาข้างนึงได้อะสมมติแฟนเราเนอะแบบมี connection มีเพื่อนมีนู่นมีนี่เข้ามาคุยอะไรเงี้ยแล้วเขาไปเช็คเรตติ้งอะไรเงี้ยถ้าเราบอกว่าไม่ชอบแล้วเขาก็ดูไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรเนี่ยเราก็ทำใจสบายๆก็ได้แล้วเราก็อาจจะชวนกันไปเที่ยวเนอะก็อาจจะสานสัมพันธ์ความสัมพันธ์ของเราให้ดีขึ้นได้ไปเที่ยวกับแก๊งเพื่อนหลายๆคนก็ได้อาจจะไม่ได้ไปแค่สองคนอ่ะก็ทำให้บรรยากาศดีขึ้นได้เหมือนกันหรือตัวเราเองค่ะบางทีอ่ะเราทะเลาะกับแฟนแล้วเรามีปัญหาเนอะเราก็อาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้เรามีความสุขใช่ไหมล่ะมันก็เลยเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ของเราก็เป็นไปได้ก็ enjoy ได้ค่ะแต่ต้องวางตัวดีๆระมัดระวังละกันบางคนก็คิดว่าแบบคุยเล่นๆไม่ได้ตั้งใจหลายๆคนมาดูดวงกับเปิ้ลนะก็ตอนแรกก็คือคิดว่าคุยเล่นๆไม่ได้คิดว่าจะจริงจังไปไปมาๆสานสัมพันธ์กันไปมาคุยไปคุยมาเอาดันชอบจริงคราวนี้มีปัญหาละเอออันนี้ก็ต้องระมัดระวังถึงต้องบอกว่าวางตัวดีๆและทุกอย่างมันจะโอเคนะคุณจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับการมีความสัมพันธ์ได้นะคะและนี่คือทั้งหมดของดวงความรักของคนที่เกิดอาราศีธาตุดินนะพฤษภกันย์มกรในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมค่ะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks ก็จะขอบคุณมากๆเลยนะคะจะได้มีกำลังใจในการมาทำคลิปดีๆออกมาเรื่อยๆนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ